สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ผู้ที่เดินทางเข้าญี่ปุ่นในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ จะได้รับอุปกรณ์ชุดตรวจ เอ ที เค แบบนี้ หนึ่ง ชุดค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่นะคะ จะระบุวันในการตรวจโควิดให้กับเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะนับวันผิด กำหนดการในการตรวจนะคะ ก็จะเป็นวันที่ สาม ของการกักตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็จะเป็นเอกสารคู่มือในการตรวจทั้งหมดค่ะ เอกสารเนี่ยจะมีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีรูปภาพให้เราสามารถเข้าใจได้ง่ายด้วย วิธีการตรวจนะคะ คล้ายๆกับ เอ ที เค ของประเทศไทยเลยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ พอเปิดกล่องออกมาแล้วนะคะ ก็จะพบกับชุดตรวจเหล่านี้ค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวฝาปิดค่ะ ชิ้นที่สองจะเป็นก้านสำลี ชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นตัวถาด เพื่อที่ให้เราเอาน้ำยาหยดลงไป แล้วก็อ่านค่าออกมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้นะคะ จะมีมาให้ทั้งหมดอย่างละสองชิ้นค่ะ ส่วนชิ้นที่สี่นะคะ จะเป็นตัวแท่งน้ำยาค่ะ ภายในเนี่ยจะมีการบรรจุน้ำยาเอาไว้นะคะ ก็มีมาให้ทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ พูดง่ายๆว่าในหนึ่งกล่องนี้นะคะ จะมีชุดตรวจมาให้ทั้งหมดสองชุดค่ะ เพื่อที่จะป้องกันเวลาที่มีปัญหาการตรวจครั้งที่หนึ่งแล้วเกิดการ error เดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้หนึ่งชุดจะมีตามภาพนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก้านสำลีตัวนี้นะคะ แหย่เข้าไปในจมูกค่ะ โดยให้ลึกเข้าไปประมาณสองเซนติเมตร พอถึงระยะสองเซนติเมตรแล้วนะคะ ก็ทำการหมุนทั้งหมดห้ารอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หยิบเจ้าแกนแท่งน้ำยาตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตั้งตรง แล้วก็ขยับซ้ายขวานิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำยาเนี่ยอยู่ตรงบริเวณก้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ดึงพลาสติกที่ปิดฝาออกค่ะ แล้วก็ใส่แกนสำลีตัวนี้นะคะ เข้าไปด้านใน หลังจากนั้นนะคะ ให้หมุนแกนสำลีประมาณสิบรอบค่ะ ในระหว่างที่หมุนแกนสำลีเนี่ย อย่าลืมบีบตัวแท่งพลาสติกตัวนี้ด้วยนะคะ บีบเบาๆก็พอค่ะ หลังจากนั้นให้ปิดจุกค่ะ แล้วก็ตั้งตรงในลักษณะแบบนี้ประมาณห้านาทีค่ะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องถือนะคะ เพราะว่าที่กล่องเนี่ยเขาจะมีรูเอาไว้ให้ เราก็เอาตัวแกนตรงเนี้ยใส่เข้าไปในรูได้เลยค่ะ หลังจากที่ครบห้านาทีแล้วนะคะ ให้หยดน้ำยาลงไปตรงช่องที่กำหนดสองหยดค่ะ ระยะห่างนะคะ ให้อยู่ประมาณมากกว่าหนึ่งเซนติเมตรขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มากดตรงบริเวณสีส้มๆตรงนี้นะคะ ครั้งแรกเนี่ยเขาจะนูนขึ้นมา กดลงไปให้ยุบเลยนะคะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาอ่านค่า กรณีที่ผลออกมา Error สามารถใช้อุปกรณ์ที่เหลืออีกหนึ่งชุดตรวจซ้ำได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่กักตัวนะคะ ถ้าผลออกมาเป็น Negative ไม่จำเป็นต้องแจ้ง Result Test ค่ะ แต่ถ้าผลออกมาเป็น Positive จำเป็นต้องแจ้งให้กับหน่วยงานราชการรับทราบด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ